<laughs> บอกชื่อนามสกุลซื่อๆบ่
ครับ
แม่สมัย พรหมบุตร
อ๋อ ครับ
นามสกุลบันเดือด <laughs> ที่อดข้าวบ่ได้เลยล่ะ
ครับ ครับ
แม่ก็กินข้าวง่ายแล้วนี่
ครับ
แต่เก่ามันสิหิวจนมือสั่นเด้
ครับ
แต่ตอนบ่ทันกินกาแฟนี่
ครับผม
หิวจนมือสั่นแต่ว่านี่บ่หิวเด้ล่ะก็ปกติแม่ก็กินข้าวง่ายแล้วนี่จักโมงแล้วเจ้าว่าสิเพลน่ะ
ครับ แม่น กินกาแฟของบริษัทของซีมูลนี่บ่ครับ
<laughs> แม่น
อ๋อ ครับ
บาดนี้แต่ว่าแขนขาก็ดีขึ้นแต่ว่าบ่ทันเซาเลยล่ะ
อ๋อครับ
มัน ยังเป็นปวดเป็นมึนอยู่หั่นบ่มึนหลาย
ครับ
มองโป้ตีนแม่ตั้งแต่จี้มันสิปวดมานี่ปวดแต่ว่าตัดเล็บบ่ได้นี่เห็นบ่เล็บยาวอยู่นี่
อ๋อครับ
เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นหลายแล้วนี่โปรตีนนี่
อ๋อ ครับ
แขนขานี่ก็ดีหลายอยู่แต่ว่ามันบ่เซา มันก็เบิด6ซองนึงเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ตัวนั้นแม่แพงเนี่ยเป็นขวดนั่น
น้ำมันนวดเอ็น
ทาแล้วมันสิมีแห้งยังอยู่2ขวด
น้ำมันนวดเอ็นยืดนั่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ ครับ
มันมีแห้งอีหลีทาแล้วพุ่นเด้มันซึมพุ่น
อ๋อ
มันซึมมันรู้สึกว่า
อาการแม่ อาการน้ำมันนวด ก่อนทาน้ำมันนวดเอ็นยืดนี่เป็นหยังครับ
อันมันเป็นปวดมือนั่นแหล้ว
อืม
ปวดมือหลายปวดกำบ่ได้เดี๋ยวนี้มันกำเขาหลายแล้วนี่นั่น
อ๋อ ครับ
ครับเอาบักลามาหยัง บ้านนี้ บ้านเดียวเดียวมืองอกเขาได้เห็นบ่
อ๋อครับ
เงือดบ่ตัง
เป็นนิ้ว
ตะกี้มันเจแดจังสิ
นิ้วงอเข้าได้
ตะ กี้เดี๋ยวไม่จังซี่แล้วนั่นเห็นบ่
อ๋อครับ
นั่น เงือดบ่
งึดอยู่ครับ
แต่ตะกี้มันเจแดอยู่สิเด้ข้างทางนี่ตะกี้เดี๋ยวนี้ อันนี้มันกันไปอันนั้นน้ำยายหนิงมันคือหรอ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ตะกี้มันซ้ำนี่ล่ะนี่
ครับผม
ว่ามันสิทูดเว้าซื่อซะ
ครับ
บาดเดียวนี่นั่นเห็นบ่น่ะ เงือดบ่นั่น
อ๋องึดอยู่ครับ
จากนี้มาจังสี
ครับ
บาดตะกี้นิ้วโป้กะกดฉีดกาไฟว่าไรเดี๋ยวนี้ขีดได้แล้วนี่
ครับ นิ้ว
ขีดได้เลยนี่
ล็อกถือว่าดีขึ้น
ตั้งแต่แม่มันกินกับกาแฟมันอยู่สิ แกแดงสิล่ะ
อ๋อ
กดจะได้กับไว้แต่อ่อน แต่ว่าเดี๋ยวทางนี้เอาแต่ว่าทางนี้มันถนัดขวาเนาะ
ครับ
แต่ตั้งแต่กี้มันจังสิเดี๋ยวนี้นั่นเห็นวะ
ครับ
บักลาว่ามันดีว่ากาแฟ มันเจียวกาแฟอยู่วันนี้
ก็คือได้ทั้ง กาแฟมันสิช่วยภายในครับ
เรื่องยานวด
ยานวดมันสิช่วยให้เขา ช่วย คลายเส้นคลายเอ็น จากนิ้วล็อกที่แม่กำบ่ได้มันจะสามารถเริ่มกำได้ครับ
ฮอดตอนเที่ยงนี่แม่สิปวดมาพี่เด้ตอนแม่บ่ได้ทาน้ำนวดนี่ล่ะ
ครับ ครับ
นี่มันสิปวดมาเบิดเลยล่ะมาเบิด5 นิ้วนี่
ครับ
ตอนเที่ยงมามันสิปวด เห็นว่ามันกำเขาเลยนะเห็นบ่
ครับ
เงิดบ่
เงิดครับ
จักว่าสิย้อนกาแฟหรือมันยานวด ยายอันยายเนียงเราก็มา เอาแมงมุมมาแต่หลังให้แม่ว่าหันเรา ก็บ่ท่าของเรา
อ๋อครับ
ยายเนียง
ครับ
ยายเนียงเนี่ยหลังที่เราว่าเราเมาน่ะ
แม่ ครับ บัดนี้แม่อยากฝากหยังบ่กับผู้ที่ ฟังคลิปนี้ครับ
ฝากอันไปค้าเพิ่นบ่
แม่นครับ ใช้สินค้าแล้วเป็นจั่งใด
โอ้ แม่ก็สิฝากว่า ใช้แล้วมันก็ดีขึ้นหลาย กำมือตะจี้กำบ่ได้ก็กลายเป็นกำได้ตะจี้ปั่นจักรยานบ่ได้ก็ปั่นจักรยานได้
ครับ
แต่ว่ามันถึงขนาด
ครับ
มันย่ามตูนลงรถก็ยังเบียดเดียดอยู่
ครับผม
ตะจี้ขาสิแข็ง
ครับ
ขาแข็งสิเด้อล่ะ
ครับ
ขาแข็งเดี๋ยวนี้มันยืดล่ะเห็นบ่ ใจเจียมจังซี่เด้
อ๋อ ครับ ครับผม
เดี๋ยวนี้มันจัง